สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพร้อมกับข่าวความน่ารักของลูกชายไรอัล ในช่อง NSP 198 นะครับ ในวันนี้ก็จะมีโมเมนต์ความน่ารักของหนุ่มไรอัล ที่ได้เห็นภาพนี้แล้วและแคปชั่นนี้ทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับ ต่างคอมเมนต์และส่งหัวใจให้แบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ จากโพสต์ล่าสุดของไรอัล ใน เฟซบุ๊ก กาดบัณฑิตจำปาสินนะครับ ได้ถ่ายรูปคู่คุณพ่อและคุณแม่ และใส่แคปชั่นอีกด้วยว่า สู้ไหวด้วยแรงใจทางบ้านส่งมาทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับต่างคอมเมนต์ในความน่ารักมากมายหลายท่านเลยทีเดียวนะครับ อย่างคอมเมนต์นี้เป็นภาพที่น่ารักที่สุดในวันนี้ สู้ๆนะครับลูกเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ ดีต่อใจครับกำลังใจจากครอบครัว คนที่รักไรอัลทุกลมหายใจจริงๆ น่ารักมากครับ มีความสุขกับงานที่ทำนะครับคนเก่ง รักและเป็นกำลังใจให้หนูเสมอ และในหลายๆคอมเมนต์ต่างรักและชื่นชมในความน่ารักของครอบครัวนี้ และเป็นกำลังใจ คอยเคียงข้าง ให้กับหนุ่มไรอัลเสมอ เป็นภาพสุดประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับ ที่ได้เห็นภาพนี้และ เอฟ ซี แฟนคลับต่างชื่นชอบ เป็นครอบครัวเดียวกันอย่างดีและตลอดเรื่อยมานะครับ เป็นครอบครัวใหญ่ให้กำลังใจ มอบทั้งความรักให้กับหนุ่มไรอัลแบบนี้ตลอดไปนะครับ และมาปิดท้ายกับการอัปเดตคิวงานล่าสุดของหนุ่มไรอัลในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในงาน Isuzu อุทัยธานี Isuzu Smile Day ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมาย และลุ้นรับของรางวัลอีกมากมายนะครับ ภายในงาน และจะได้ชมกับมินิคอนเสิร์ตจากไรอัลกาดบัณฑิต ในวันอังคารที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ งานนี้จัดขึ้นที่ตลาดนัดลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี เอฟ ซี ของหนุ่มไรอัล ชาวจังหวัดอุทัยธานี และพื้นที่ใกล้เคียง ตามไปให้กำลังใจหนุ่มไรอัลกันเยอะๆด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารล่าสุดของลูกชายแห่งชาติ ที่ได้เผยภาพความน่ารัก ของครอบครัวที่แสนอบอุ่น ครอบครัวใหญ่ของไรอัลกาดบัณฑิต ที่ทางช่องของเรานำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ หากไม่อยากพลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวใหม่ๆที่สดตรง กดติดตามได้ใน NSP 198 สวัสดีครับ